ครับ อยู่ช่องHunSa_ch นะครับผมอยู่กับในเซิร์ฟ Pokemon Neko นะ วันนี้ผมก็จะมาตามหาโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับ คล้ายๆ ไอ้มังกรอะมังกรมั้ง น่าจะมังกรแล้วก็ มันมีสองตัวที่อยากได้นะทุกคนนะ ในตอนนี้นะครับผม เจอตัวไหนก่อนก็เอาตัวนั้นนะ ก็ มันจะมีมังกรกับตัวที่มันคล้ายๆไดโนเสาร์ทุกคนเขียวๆอะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะ ไอ้สองตัวนี้แหละทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ซ้ายกับขวานะครับผมนะ ก็ไม่พูดตามเพลงเดี๋ยวไปหาเลยดีกว่า มันน่าอยู่ที่นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน อยู่ที่ทะเลทรายแดงอะไรพวกนี้แหละนะครับ บอลก็น่าจะพออยู่ นะผมนะ เราจะตามหามันก่อน ไม่น่าใช่ตัวนี้ มันจะเป็นตัวเขียวๆกับไอ้ตัว อืมแดงๆนะ ต้องหาก่อนทุกคน น่าอยู่แถวนี้แหละ เอ้ย ตรงนั้นมีเลดแป๊บนึง ไปดูเลดก่อน เพื่อเป็นเลดดีๆ เลดตีนะทุกคน เลดตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ไอเลดนี่เอง มาคนอื่นมาตีกันดีกว่า ตีเลดสักหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะต้องเอาจากฟอสซิลนะ ไอเลดตัวเนี้ย ตายทีเดียวรู้เรื่อง อ่ะ จับสักหน่อย ถ้าติดนะทุกคน ไม่น่าติดหรอกมั้ง อ้าว ติดเฉย ทีนี้มันติด อ่ะ ก็น่าจะ ส่วนนี้น่าจะไปขายในช่องได้นะครับ อุ้ย ตกใจ ไปคน เอาเอาเอาท้า ท้า นี่ก็สวยดิ มาท้าสู้แบบนี้กันงี้ก็สวยดิครับ ตัวผมไม่ได้กระจอกกระจอกนะครับ ทิ้งแม่งอะ <laughs> พี่พิวไม่ได้ อย่า อย่าทำตามนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่ก็เผื่อมันจะต้องการ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดหรือเปล่านะตรงเนี้ย ตอนนี้เซิร์ฟก็มีเก้าคนนะครับ เมื่อวานเซิร์ฟ อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปด เอ้ย สี่สิบสี่ สี่สิบแปดคนเลยนะทุกคนนะ เกือบทะลุห้า เกือบห้าสิบนะทุกคน มันจะบีเพราะว่าโปเกมอนไอ้สองตัวที่ผมขึ้นรูปให้ดู ผมต้องการร่างไหนก็ได้อะตอนนี้ ร่างไหนก็ได้ที่ต้องการตอนนี้ทุกคน เอ้า ตกลงมึงหาจากฟอสซิลมึงหาจากอะไรเนี่ย เอ่อ ลองดูข้างล่างทุกคน ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคน เพราะทาง แอดได้ปรับ ไปแล้วนะครับ ได้ปรับไอ้นี่ไปแล้วนะ แบบ ตกแบบที่สูงไม่ไม่เจ็บนะทุกคน ทนไม่ไม่ต้องกลัวตายเลยนะครับผม แค่กลัวไม่มีอาหารกินก็พอทุกคนตอนเนี้ย อืม เดี๋ยวผมขอบินหน่อย นกที่นกที่เรามาจับตอน อี พี หนึ่งนะทุกคน อันนี้ เห็นทุกคนไม่ไม่เจ็บนะครับ เห็นปะมันเจ็บไม่เจ็บ ทุกคนจะสงสัยว่าปีกที่อยู่ข้างหลังผมเอามาจากไหนนะทุกคน ผมไปแลกมานะครับ บอลแดงนะครับ ผมเอาไปแลกมาได้นะครับ เดี๋ยวค่อยพาทุกคนไปดูแล้วกัน อืม มันน่าจะเกิดตอนไหนสัก มันเกิดตอนไหนวะไอ้สองตัวนั้นอะ เฮ้ย แต่ผมเจอตัวที่อยากได้อยู่ดีเลยทุกคน ขอจับด้วยแล้วกัน ขอจับก่อน ขอจับก่อน จับก่อนนะ ไหนก็เจอละ จับจับแม่งไปเลย อ้าว ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ ตาฝาดหรอ ไหนแล้ววะ อ้าว เฮ้ย อยู่ที่ก็หาย แป๊บนะ โอ้ รีโปเกมอนต่อหน้าต่อตากันเลย ดีจริงๆ ไปทุกคน เราพยายามขึ้นก่อน ไป เดี๋ยวเราพยายามขึ้นก่อนนะทุกคน เอ้ยชุบ ผมขี้เกียจบิน ผมจะขึ้นเงา ง่ายดิ ไป ฮึบ ฮึบ ตอนนี้ต้องการได้ให้ได้ทั้งตัวแล้วทุกคน นั่นคือตัวนี้หรือเปล่าวะ ครับทุกคน ไม่น่าใช่นะ ไอตัวนี้น่าเป็นไอตัวไอ้นั่นมากกว่า ใช่ไหม ใช่ดิ น่าจะใช่แหละ ที่ผมต้องการมันคือไอ้มังกรเขียวไอ้มังกร ตัวสักตัวหนึ่งนะทุกคน ตัวไหนก็ได้ตอนนี้สักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอว่าไปที่ วี ไอ พี กัน แล้วก็ คนที่มียศ ยศอะ ยศตั้งแต่ยศ ให้ตั้งแต่ยศแรกขึ้นไปเลย น่าจะแบบมาที่ วี ไอ พี ได้นะทุกคน มาที่ฟาร์ม V นะ ไอ้น้องใส่ว่าทำไมผมถึงวาร์ปมา อ๋อ ผมมาฮิวครับ อาหารในตัวไม่มี เจ๊ต้องฮิวเงี้ย นะครับผม ประมาณนั้นนะ เออ อยู่ไหนวะ กลางคืนมันจะไม่เกิดเลยหรือยังไงวะ ทีตอนอยากได้ไม่เจอ ทีตอนไม่อยากได้นี่เจอจัง เออ ทุกคน แปลกว่ะ อืม เฮ้ย อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ ตรงนู้นตัวอะไรอะแมงป่องเหรอ ใช่ปะใช่ปะไอตัวแมงป่องปะไหนไหนดูบินดูแป๊บนึง เฮ้ย เหมือนจะเจอทุกคน ใช่ปะแมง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 ป่องแมงป่องฆ่าทิ้งก่อนได้ไหมฆ่าทิ้งแม่งฆ่าทิ้งก่อนเอาเอาเอาตัวที่เห็นไปกันใช่ปะใช่ปะเอ้ยทุกคนเจอแล้วนี่ไงไอตัวนี้แหละ ลักนี่น่าจะเป็นร่างสองแล้วทุกคน ใช่ปะจับจับก่อนจับก่อนขอให้ใช่เถอะไอตัวนั้นก่อนน่าเป็นร่างสองถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน ติดหน่อยเถอะเสียบอลหมดจัดเลยทุกคน เดี๋ยวใช้บอลนี้ดิ ติดหน่อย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 โอ้โหไม่ติดเลยอะ ผมไม่อยากผมไม่มีตัวตีเบาด้วยประเด็น ผมเถื่อตีตายจัดเลยทุกคน เถื่อตีตายมากเลยอะ ผมไม่มีตัวตีเบาอะประเด็น ติดเธอติดเธอไม่อยากฆ่าทิ้ง ติดทีเธอ ไม่อยากฆ่าทิ้งติดหน่อยเถอะ โอ้โหบอลแตกอีก เปโกเปโก ชื่อเปโกเหรอวะ อ่าไม่ติดไทยวะ มีตัวเวลน้อยกว่านี้ปะ มันไม่มีเวลน้อยกว่านี้ เออไม่ติดอ่ะ นี่ผมจะลองเอาตัวไอตัวเลขตัวนี้ตีดูทุกคน เดี๋ยวลองดูก่อน ผมว่าเสียวอยู่ว่าผมกลัวมันตายมากเลยอ่ะ เอาติดเฉยโอ้มาทุกคนเราได้มาหนึ่งตัวนะ ไปเดี๋ยวเราลองหาตัวหนึ่งน่าอยู่ที่เดียวแหละ ที่ หรือความจริงมันจะมีแบบประมาณที่อยู่ที่มันจะมีสามตัวนะครับผม ที่เรียกว่าแบบ แบบที่มันโหดนะจะมีไอตัวบินได้นะแล้วก็ไอตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ได้มาตัวนึงแล้ว อืม อีกตัวหนึ่งมัน อยู่ไหนวะ ผมจะสอนตัวนี้ก่อนนะเพราะเนื่องจากว่าอีกอีกตัวหนึ่งไอตัวที่มันมีสี่แขนน่าจะหายากสุดละ แต่มันหายากเท่าๆกันแหละ นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะทุกคน ผมจะจับได้ปะเห็นมันเท่ดิ เห็นมันเท่เดี๋ยวทุกคนขอจับเลยว่าจะจับได้ปะ อ้าวลูกเดียวรู้เรื่องเฮ้ยมันได้ยินเสียงนก เอ๊ะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะมึงตัวอะไรอะ มึงนกอะไรอะประเด็นคือมึงนกอะไร ไปทุกคนเราวิ่งหาสักแป๊บหนึ่งสมมติถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปฟาร์มเวลนะทุกคน เดี๋ยวไปฟาร์มเวลที่ฟาร์ม วี ไอ พี นะครับ วิ่งสักแป๊บนึงนะ อืม อืมมาดูกันทุกคน เพราะว่า อาจจะหายากนิดนึงนะ เพราะไอ้พวกตัวนี้พวกนี้มันหายากจริง โอ้หมายักษ์ล่าง ไปเราไว้กันค่อยๆขึ้น เหมือนจะไม่ค่อยเอ้ยเลดเลดเลดขอเป็นเลดตัวนั้นได้ปะถ้าได้จะดีใจมากเลยทุกคน หรือถ้าไม่ใช่เดี๋ยวตีเลดเสร็จก็เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มเวลนะเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ อ๋อน่าจะเป็นไอ้นั่นทุกคนไอ้ นกเหล็กนะเดี๋ยวจับไปแล้วจับไปก็ได้ทุกคน เพราะว่าเผื่ออนาคตเราต้องใช้นะครับ เผื่ออนาคตต้องใช้นะทุกคน จับไปก็ไม่เสียหาย เพราะทางพวกพี่ผมบางคนก็ต้องใช้นกเหล็กไง แล้วคนอาจจะไม่เห็นผมสร้างบ้านนะเพราะว่าเนื่องจากว่าผมสร้างบ้านไปแล้วหลังหลังไม้นะสร้างบ้านเรียบร้อยแล้ว ก่อแตกแล้วทุกคนเหลือแค่ตีธรรมดา เฮ้ยห้ามมีตัวไหนตายนะเฮ้ย โอเค ไปจับติดที่ ติดที่ แตกทุกคนลูกเดียวแตกเลย แล้วบอลนี้แม่งต้องกากแน่ทุกคน จะหาใช้กับบอลเนี้ย ไปงั้นเดี๋ยวเราเอา อี พี นี้เราเอาตัวนี้ตัวตัวเดียวกันได้มั้งทุกคน นะเอาพี่เอาเราไปฟาร์มเวลกันดีกว่าไป คิกะนา อืม ไม่ได้นะแต่เปิดไม่ได้เนี่ยเอ๊ะ แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะเปิดโลกฟาร์มให้นะทุกคน เนี่ยไอ้พวกเนี้ยจะมีที่อย่างฟาร์มให้ได้นะครับ แต่อยู่ที่ว่าพวกคุณจะแย่งกันทันหรือไม่แล้วไปเดี๋ยวไปฟาร์มที่ V กันดีกว่า โซน วี ไอ พี สำหรับผู้มียศนะครับผม แป๊บนึงเหมือนใจนี่หน่อย โลกกำลังโหลดนะทุกคน แป๊บนะ เหมือนเซิร์ฟจะหลุดหรือไงแป๊บนึง อ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟน่าจะหลุดนะทุกคน ดับหรือยังไง เดี๋ยวทุกคนว่าเซิร์ฟอ๋อเซิร์ฟไม่ดับนะผมน่าจะหลุดนะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเข้ามาได้แล้วอ่ะไปเดี๋ยวฟาร์มเวลกันดีกว่า มาที่อันนี้ แล้วก็ระบบฟาร์มเวลของเซิร์ฟ Neko นะครับจะเป็นระบบฟาร์มเวลที่ง่ายมากครับผม แค่เรากด skill อะไรมั่วๆครับ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ตายเองนะครับ ไม่จะตายให้เองนะทุกคนต่อให้เรากด skill อะไรมั่วตัวไปก็ได้นะ อันนี้ที่ทางแอดมินปรับเพราะได้จากว่ามีคนเหมือนร้องนะครับว่ามันตียากนะแอดมินก็เลยปรับให้มันฆ่าตัวตายเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการยากเกินไป ได้ไม่โดนได้ไม่มีใครร้องด้วย นะครับผม พูดตรงๆเลย ว่าแต่เออตัวนี้มันกลายเวลมันกลายร่างตอนเวลแล้วโดน ผมอยากรู้มากเลยมันกลายเดี๋ยวค่อยไปใส่ skill ทีหลังอ่ะกลายร่างแล้วดูกันว่าใช่ไหมทุกคน ไอตัวแดงนะปีกแดงตัวตัวฟ้าแล้วทุกคนตัวนี้ครับ ถ้าใช่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ อ๋ออ๋อใช่ทุกคนแต่เมื่อกี้น่าจะเป็นร่างแรกนะทุกคนไปเราฟาร์มต่อเลย จะฟาร์มให้เป็นร่างสามเลย มา ทุกคนตียาวๆ ผมว่าถึงจะฟาร์มได้ก่อนนะคนแล้วค่อยไปฟาร์ม อี วี ไอ วี ที่หลังนะครับ ถ้าใครรู้ว่าตัวนี้สมควรใส่ ไอ วี ไอ วี อะไรหรืออะไรก็แนะนำได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็เลยเดี๋ยวให้ทุกคนช่วยบอกกันว่ามันต้องฟาร์ม อี วี ไอ วี อะไรนะผมก็ไม่รู้เลยเรื่องนี้ เปลี่ยนตัวเก่งจังเลยฝั่งตรงข้าม น่าจะมาเลเวลหกสิบป่ะทุกคนมาถึงจะเปลี่ยนร่าง ตียาวๆตียาวๆ เราใส่ skill อะไรมั่วๆไปก่อนได้ทุกคนเพราะเดี๋ยวพอ เราจัด skill แล้วค่อยจัด skill ที่หลังได้นะทุกคน ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะเรื่องสกิล skill นะครับผม นี่ว่าอะไรว่าถึงจะเปลี่ยนเป็นร่างสามเนี่ย เจ็ดสิบหรอ ตียาวๆทุกคน เดี๋ยวค่อยใส่คิวที่หลังนะ เราตัวนี้ก็ตีไว้ก่อน นะครับ จะร่างสามหรือไม่ ตกลงต้องเรียกอะไรร่างร่างสามวะ หรือว่าอย่าบอกนะผมต้องทับให้มันร่างสามเองอะ มันจะเปลี่ยนร่างตอนไหนวะเนี่ย อยู่ที่มันจะเปลี่ยนร่างตอนไหนทุกคนตอนนี้ อ้าวสงสัยว่าอาจจะต้องทับนะทุกคน อาจจะต้องทับนะเดี๋ยวพอลงก่อนมันคือทับแล้ว อันนี้จะเป็นขายของนะ จี แอล เอส น่าเป็นไอ้นี่ F I X E V O S ก็ตามด้วยช่องหนึ่งนะ ใช่ไหม เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ แบบ F I X I X E V O S อ่ะนี่น่าจะนี่ นี่ อ้าวมันจะบั๊กนะทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยวดูมุมนี้นะทุกคน หรือมันจะบั๊กเหรอ เอาเข้าเซิร์ฟใหม่แป๊บนะทุกคน สมมติถ้ามันไม่กลายร่างร่างสามให้เนี่ยแบบนี้พอถ้าแบบมันไม่นี่ให้ก็ต้องให้ทางแอดมิน สักคนหนึ่งมาปรับให้นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้แอดมินแต่ละคนน่าจะไปเรียนทำงาน สอบ นะผม ก็เดี๋ยว <coughs> รอแอดมินแต่ละคนมากันคนแล้วก็เดี๋ยวผมให้ แต่เนี่ยร่างสามมันก็จะเป็นอย่างไอตัวแรกที่ผมขึ้นหน้าปกคลิปให้ทุกคนประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนจบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิธีเอาปีกก่อนว่าจะใช้อะไรแรกนะ มาที่นี้ครับกดนาฬิกาขวาแล้วก็มาที่ไอตัว quest ตรงนี้ครับ แล้วคนก็วิ่งมาทางนี้เลย คนเห็นประตูตรงนี้นะกดเดินเข้าไปครับแล้วเดินขึ้นมาข้างบน เห็นตัวนี้อยู่ครับ ตรงนี้คือจะให้เอาบอลแดงที่ทางแอดมินแจกหรืออะไรมาแลกนะครับผม ประมาณนั้นนะ ให้เอามาแลกนะครับ บอลนี้ทางแอดมินจะเป็นคนแจกเท่านั้นครับหรือกิจกรรมนะครับผมจะได้นะครับผมประมาณนั้นนะ เผื่อใครสงสัยว่าปีกจากไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เท่านี้คลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ถึง ผู้หนึ่งพันผู้ติดตามเร็วนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย